ในโลกนี้มีทั้งคนดีและคนชั่ว โลกเป็นแดนอุบัติการณ์ของบุญและบาป โลกเป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรม จะต้องมีทั้งโชคและเคราะห์ ทั้งคนดีคนชั่วสับสนป่นเปกันไป ตราบเท่าโลกนี้จะสูญสลายไปจากสุริยะจักรวาล แม้แต่บันไดสวรรค์ก็ยังมีขโมย ก็ยังมีคนชั่วอยู่ตรงนั้น บวชเหลืองๆอย่างนี้เหมือนกับเดินทางไต่เต้าขึ้นบันไดสวรรค์ไปนิพพาน แต่ก็ร่วงลงนรกไม่ใช่น้อย เพราะกิเลสตัณหายังไม่ถึงขั้นความเบาใจ การประพฤติปฏิบัติจิตใจยังไม่ก้าวเข้าไปสู่อาสาสัปปตาโอกทัปปตา ถ้ามาถึงธรรมตรงนี้ก็จะสบายใจ ตายลงวันนี้ก็สบายใจ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้นำพหุชนทั้งหลายนี้เข้าถึงอาสาสัปปตา แปลว่าถึง ซึ่งความเบาใจในวัฏสงสาร ทำอย่างไรเราจะถึงซึ่งความเบาใจ เบาใจถึงขนาดว่าตายลงวันนี้ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับยมบาลกับใครก็ได้ คนอย่างเรานี่มั่นใจแน่นอนว่าไม่ตกนรก ไม่ไปสู่วิริบาตในประพฤติที่กระทำมา อันนี้เราจะรู้เราเอง เมื่อมีธรรมอันหนึ่งเข้าไปถึงจุดนั้น ท่านเรียกว่าอาสาสัปปตาโอกทัปปตา วิคตะกทังกตาที่เรามาถือศีล8บวชชีพราหมณ์ 7 วันนี้แหละ เราจะไปสู่ถึงจุดนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้รู้จักทาน ทานนั้นยังไม่ปลอดภัยนะ การแสวงหาได้มาเพื่อจะทานนั้น อาจจะไปเบียดเบียน อาจจะไปฉ้อโกงมา อาจจะไปทำชั่วมา แสวงหามาด้วยการผิดธรรม ตรงนี้มันจะบาปเพิ่มเข้าไปอีก สังคมจะเร่าร้อนวุ่นวายเข้าไปอีก ท่านจึงสอนเรื่องศีล ศีลห้านี่ ท่านเรียกว่าธรรมห้าประการ ท่านเรียกว่าสิกขาบทห้า ธรรมห้า ธรรมจริยา10หมายถึงศีลห้า แล้วสิ่งที่ตรงกันข้าม อันที่เป็นบริวารของมัน อย่างเว้นจากการฆ่า ตรงกันข้ามอีกอันเป็นอุปกรณ์แก่มัน มีจิตประกอบด้วยเมตตา ปราณีในสรรพสัตว์ เว้นจากการลักขโมย แล้วก็มีสิ่งที่ตรงกันข้าม มีเมตตา ปราณี มอบให้ ให้ทาน รู้จักเสียสละ มันตรงกันข้าม เป็นคู่เป็นคู่ไป ห้าคู่เป็น10 หรือสมัยใหม่ เราเรียกว่าจริยธรรม ศีลห้า สิกขาบทห้าประการนี้แล เป็นกองบุญใหญ่ กองกุศลใหญ่ ไม่กระจัดกระจาย และไม่กระจัดกระจาย ผู้รู้ทั้งหลายสรรเสริญเทิดทูน เป็นเครื่องรองรับมนุษย์ เรียกว่ามนุษยธรรม ถ้ามนุษย์ขาดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งไป ความเป็นมนุษย์ก็ขาดไป 20% ขาดไป2ข้อ ก็หมดความเป็นมนุษย์ 40% แปลว่าบ่อเต็มบาทปานใด ถ้าขาดหมดเป็น5ก็เป็นอมนุษย์ทันที ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าใครก็ได้ ท่านจึงสอนเรื่องศีล ปิดประตูอบายไว้ ปิดประตูนรกไว้